ดิมเนี่ยคุณจะได้เงินก้อนเท่านี้หรือเปล่า ที่บอกว่าไม่เหมือนคนที่เกษียณไปแล้วตัดสินใจง่ายเพราะว่าเงินก้อนได้ไปแล้ว ถ้ายิ่งเกษียณไป7ปีเนี่ยนะคะโดยส่วนใหญ่ที่ทางกรมบัญชีกลางคำนวณเนี่ยถ้าเกษียณไปแล้ว7ปีเนี่ยแล้วอายุราชการเกิน35เนี่ย มักให้ตัดเลยไปใช้บำนาญสูตรเดิมเลยจะได้กำไร นะคะแต่ถ้าอายุน้อยกว่า35เนี่ยนะคะ ก็ใกล้เคียงก็ตัดสินใจดูว่าจะมีเงินมาคืนตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าอายุราชการมากกว่า35ปีแล้ว7ปีไปแล้วเนี่ยหักกลบกันแล้ว ได้ตัวเงินที่คืนน้อยกว่าเงินที่จะได้จากบำนาญสูตรเดิมเพราะฉะนั้นก็จะได้กำไรจากรัฐ อันนี้รอบนี้เข้าใจว่าเดี๋ยวทางกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาก็จะเริ่มประชาสัมพันธ์แล้วค่ะตอนนี้เขาก็จัดวิทยากรแล้วเพื่อเริ่มประชาสัมพันธ์เพราะว่าจะให้มีผลภายในเดือนต้องแสดงความจำนงภายในเดือนมิถุนายน58เขาก็จะเริ่มส่งวิทยากรออกไปกระจายไปทางจังหวัดก็จะใช้ของทางสำนักงานคลังเป็นวิทยากรกระจายให้ความรู้ไปกับทุกส่วนราชการเพื่อให้ตัดสินใจภายในเดือนมิถุนายน58อันนี้ รอบนี้นโยบายก็มาแล้วว่า อย่ามาถามทางกรมบัญชีกลางหรือว่าถามสำนักคลังว่า จะควรจะเป็นไม่เป็นจะกลับไปอันเดิมไหม จะให้แค่ว่า ลองดูว่าคิดให้เท่านี้แต่การตัดสินใจก็ต้องเป็นของทุกคนเองเพราะไม่งั้นจะโดนร้องแบบคราวที่แล้วอีกว่าเอ๊ะตัดสินใจตามๆกันมาอะไรเงี้ยโดนร้องคนที่เสียสิทธิ์เยอะๆเนี่ยนะคะจริงๆเป็นข้าราชการครูกับทหาร เนื่องจากว่าทั้งครูและทหารเนี่ยบางท่านเนี่ยมีเวลาทวีคูณเยอะ เนื่องจากไปอยู่ตามจังหวัดพื้นที่พิเศษ นะคะบางคนเนี่ยบำนาญได้เท่ากับเงินเดือนเดือนสุดท้าย เทียบกันนะคะคือถ้าเป็นข้าราชการพลเรือนแล้วอยู่ในพื้นที่ธรรมดาเนี่ยนะคะ ให้คุณทำงานเต็มที่เท่าไหร่เนี่ยเงินบำนาญเนี่ยก็จะอยู่เต็มที่ไม่เกิน 80% ของเงินเดือนเดือนสุดท้าย แต่ถ้าทหารหรือครูเนี่ยมีเวลาทวีคูณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะบางพื้นที่เนี่ยเขาได้บำนาญค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยร้องเข้ามาว่าเขาค่อนข้างเสียสิทธิ์เมื่อมาเข้ากบข แต่จริงๆกบขเนี่ยมันเป็นทางเลือกให้ว่าเฮ้ยคุณได้เงินก้อนด้วยนะแล้วคุณก็ยังมีรายเดือนด้วยแต่สำหรับข้าราชการใหม่ที่เขาเคยคำนวณเนี่ยถ้าข้าราชการที่โดนบังคับเข้ากบขเนี่ย ถ้าคุณรับราชการไปตลอดจนคุณเกษียณคุณไม่ออกก่อนกลางคันใช่ไหมคะ ระยะเวลา 20 ปีที่เงินที่คุณได้ไปเนี่ยมาหมุนในกบขแล้วหาผลประโยชน์เนี่ย เขาบอกว่ามันคุ้มที่ได้เงินก้อน ออกไปก้อนหนึ่งพอสมควร แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนตัดสินใจแต่ถ้าเป็นข้าราชการที่ถูกบังคับเนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะคะเขาคงต้องรับผลตอนนี้ก็ เข้าไปดูตรง การบริหารของกบขต้องพยายามว่าให้เขาบริหารให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด นะคะให้เอาเงินของเราไปหาผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเราก็จะได้ผลตอบแทนมามากที่สุด นะคะ ตอนนี้เครื่องมืออย่างที่เรียน นโยบายมีหลายด้านเครื่องมือก็มีหลายตัวอยู่ที่รัฐบาลจะเลือกใช้ นโยบายภาษีนะคะ นโยบายงบประมาณนโยบายสินทรัพย์นะคะกู้เงินเงินคงคลังสินทรัพย์ของรัฐที่ไม่ค่อยพูดเลยที่ตัวหลักทรัพย์ของรัฐก็คือหุ้นของรัฐวิสาหกิจอันเนี้ยมันก็จะมีการที่มีหุ้นในรัฐวิสาหกิจเนี่ยรัฐบาลก็สามารถเลือกได้ว่าจะยังถือหุ้นรัฐวิสาหกิจนั้นไว้ไหมหรือว่ายังจำเป็นไหมถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็อาจจะขายหุ้นบางรัฐวิสาหกิจเพื่อลดภาระหรือเอาเงินที่ได้จากการขายหุ้นเนี่ยไปดำเนินการอื่น นะคะ ส่วนการดำเนินงาน พอมีนโยบายมีเครื่องมือเลือกใช้มาแล้วเนี่ยนะคะมันก็มาผ่านวิธีการงบประมาณ มันก็จะมีกฎระเบียบออกไปให้ทางส่วนราชการดำเนินงานนะคะการจัดเก็บรายได้บริหารที่ราชพัสดุบริหารหนี้สาธารณะบริหารเงินคงคลังบริหารรัฐวิสาหกิจ นะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานพวกนี้ก็จะมี หน่วยงานที่อยู่นอกกระทรวงการคลังก็คือสำนักงบประมาณ นอกนั้นนะคะกรมภาษีก็อยู่ในกระทรวงการคลังสรรพากรสรรพสามิตศุลกากรสสคเนี่ยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนโยบายการคลัง นะคะกรมบัญชีกลางเนี่ยดูแลเรื่องรายจ่ายนะคะสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเนี่ยดูแลเรื่องการกู้เงิน นะคะธนารักษ์เนี่ยดูแลเรื่องที่ราชพัสดุนะคะสคล ดูแลเรื่อง รัฐวิสาหกิจนะคะอันนี้ก็จะอยู่ในหน่วยงานหลักๆของกระทรวงการคลังทั้งหมด ถ้าท่านใดสนใจอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษเนี่ยนะคะก็ติดต่อตามหน่วยงานพวกนี้ได้นะคะ การควบคุมและประเมินผล การดำเนินงานทุกอย่างเนี่ยนะคะตามนโยบายเนี่ยมันก็จะมีหน่วยงานมากำกับดูแลนะคะฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาลนั่นเองฝ่ายนิติบัญญัติก็คือการที่รัฐบาล จะไปออกกฎหมายอะไรเพื่อมาทำให้ได้เนี่ยนะคะก็จะต้อง ผ่านฝ่ายนิติบัญญัตินะคะมีองค์การอิสระมาควบคุมดูแลก็คือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินบ้างปปปบ้าง นะคะปปชบ้าง นะคะ มีศาลมีอะไรพวกนี้นะคะเข้ามาดูแล การทำข้อมูลพวกนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้ข้อมูลทางการคลัง ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับประเทศนะคะก็คือว่า ข้อมูลการจัดเก็บรายได้ข้อมูลการใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเพื่อมาเป็นสถิติให้กับรัฐบาลต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมาดูเป็นข้อมูลแล้วเพื่อมากำหนดนโยบายในอนาคตต่อไป อันนี้ก็คือภาพใหญ่เลยนะคะ ไม่ทราบว่ามีท่านใดสงสัยไหม นะคะ อย่างที่เรียนนะคะถ้าเป็นภาพใหญ่เนี่ยก็จะค่อนข้างไกลตัวท่านไปนิดนึงก็เลยจะมาเล่าเป็นข้อมูลที่มาเล่าให้ท่านฟังมากกว่าว่าดำเนินการอย่างไร เข้าภาพย่อยอันนี้เราจะไปเร็วๆเลยนะคะ จะไม่ใช่เวลาของท่านมากเลยเพราะว่าถ้าท่านดูไปทีละภาพแล้วท่านจะเห็นว่ามันจะเป็นวิชา ที่ท่านจะต้องศึกษากันในชั่วโมงต่อๆไป นะคะ อันนี้มันเป็นที่มาของกระทรวงการคลังนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการคลังอย่างที่เรียนว่าอันนี้คือภาพใหญ่ ที่มาออกสรรพากรสรรพสามิตศุลกากรในเรื่องของการจัดเก็บภาษีสสคธนารักษ์กรมบัญชีกลางกรมบัญชีกลางเนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานที่ออกระเบียบกฎเกณฑ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องของการเบิกจ่ายเงินถูกไหมคะธนารักษ์เนี่ยก็ที่ด้านพัสดุ หรือสบนเนี่ยก็เรื่องการกู้เงินอาจจะไม่เกี่ยวถ้ากรมไหนไม่ได้พวกเงินกู้อย่าง ยกเว้นไม่มีนโยบายเหมือน ไทยเข้มแข็ง กู้น้ำเฉพาะกรมที่ได้เงินกู้ไปเนี่ยก็อาจจะไปเกี่ยวพันกับสบน นะคะ สำนักงบประมาณเนี่ยขึ้นอยู่กับสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกระเบียบกฎเกณฑ์เรื่องการโอนงบประมาณหรืออะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าหน่วยงานเหล่านี้ เป็น back ให้กับส่วนราชการเพราะว่าอย่างทำไมถึงเป็น back คะเพราะว่าส่วนราชการท่านเนี่ยมีหน้าที่หลัก อย่างกรมชลประทานก็ดูแลบริหารจัดการน้ำถูกไหมคะเพราะฉะนั้นงานหลักเลยเนี่ยก็คือการที่ไปดูแลน้ำ ท่านเป็นกองคลังเป็นการเงินเป็นพัสดุนี่คืออะไรเป็นหน่วยงานสนับสนุนของงานหลักของกรมถูกไหมคะ แต่ท่านเนี่ยจะทำงานได้เนี่ย ท่านต้องอาศัยกฎเกณฑ์มาจากหน่วยงานพวกนี้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่ากระทรวงการคลังหรือสำนักงบประมาณเนี่ยเป็นแบ็คของท่านอีกทีหนึ่งก็คือออกระเบียบทำเครื่องมือหรืออะไรให้ท่านใช้เพื่อให้ท่านไปสนับสนุนหน่วยงานของท่านในการทำหน้าที่หลัก นะคะ ก็คือว่าหน่วยงานหลักเนี่ยก็จะออกกฎหมายระเบียบคำสั่งนะคะ ตัวนี้มาให้ท่านนำไปปฏิบัตินะคะ ออกบริการการเงินการคลังก็คือออกเครื่องมือ เข้ามาให้ส่วนราชการใช้บริการอย่างสำนักงบประมาณก็อาจจะมีระบบพาร์ทนะคะในการตั้งงบประมาณให้ท่านเข้าไปคีย์ข้อมูล นะคะในการส่งต่อข้อมูลอย่างของกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางเนี่ยก็จะมีระบบ GFMIS นะคะอันเนี้ยทั้งสองอย่างเนี่ยเมื่อทำแล้วเนี่ยมันก็คือว่า ทั้งท่านและก็หน่วยงานกลางเนี่ยนะคะก็จะมีข้อมูลทั้งคู่ ใช่ไหมคะมันก็สามารถเห็นข้อมูลได้ทั้งคู่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยที่ไม่มีเครื่องมือข้อมูลบางอย่างจะอยู่ที่ท่านหน่วยงานกลางไม่มีข้อมูลเวลาต้องการข้อมูล ก็ต้อง ออกหนังสือเวียนหรือออกอะไรมาให้ท่านทำข้อมูลส่งเข้าไปแล้วเขาเก็บรวบรวมมันก็ได้ไม่ทันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่ทำเครื่องมือมาให้เนี่ยมันก็คือได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งส่วนราชการแล้วก็ทั้งหน่วยงานกลางนะคะแล้วซึ่งในการแนวคิดในการทำระบบหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็คิดบนพื้นฐานว่าเพื่อให้การรับจ่ายเงินของรัฐเนี่ยมีความถูกต้องรวดเร็วโปร่งใสเป็นประโยชน์คุ้มค่าแล้วก็ตรวจสอบได้ ตอนหลังๆเนี่ยเราจะเน้นเรื่องตรวจสอบได้กับความคุ้มค่า นะคะเพราะว่ามันจะมีองค์กรที่เข้ามาตรวจสอบติดตามการทำงานของส่วนราชการหลายแห่ง ที่บอกว่าในส่วนหลังเนี่ยเราจะพูดกันเร็วเพราะว่า มันจะเกี่ยวข้องของส่วนราชการเนี่ยแน่นอนมันต้องเรื่องงบประมาณ ใช่ไหมคะเข้าใจว่าพรุ่งนี้จะมีวิชางบประมาณเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ลงรายละเอียด นะคะเพราะว่า ในส่วนของท่านเนี่ยนะคะในท่อนแรกอันนี้ของงบประมาณมันเป็นกระบวนการทำของหน่วยงานกลางกับ ในส่วนหนึ่งของท่านเนี่ยจะเริ่มจากทางว่าท่านทำคำขอส่งไปสำนักงบประมาณถูกไหมคะ กระบวนการบริหารงบประมาณเนี่ยมันจะมาเริ่มท่อนหลังตั้งแต่ว่าเมื่อกระบวนการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีเสร็จสิ้นกฎหมายผ่านสภานะคะท่านก็จะเริ่มรับการโอนงบประมาณมาแล้ว ก็จะมาเกี่ยวข้องกับท่านการเบิกจ่ายเงินท่านเบิกทันไหมในปีถ้าไม่ทันท่านก็ต้องขอการเงิน ถูกไหมคะในระหว่างปีเนี่ยทั้งเบิกในระหว่างปีทำเงินท่านก็ต้องทำรายงานการเงิน นะคะแล้วก็จะมีการติดตาม ประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลของท่านแล้วก็มีทั้งหน่วยงานภายนอกเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ วงจรการควบคุมงบประมาณ นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับท่านอีกอันหนึ่งก็คือการรับและนำส่งเงิน การรับเงินและนำส่งเงินเมื่อกี้ในภาพใหญ่เนี่ยที่เรียนให้ท่านทราบเนี่ยคือกระทรวงการคลังเนี่ยจะมีกฎหมายหลักอยู่ประมาณ2อันก็คือพรบเงินคงคลังกับพรบวิธีการงบประมาณ ที่ดูเรื่องรายได้ในแง่ของหน่วยงานท่านเนี่ยนะคะเวลาท่านรับเงินมาเนี่ยมันก็มีระเบียบกฎเกณฑ์ของที่ออกมาให้ส่วนราชการใช้เหมือนกันว่า ถ้า ท่านจะเก็บเงินได้ไหมท่านมีอำนาจไหม เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นคนมีหน้าที่เก็บเงินท่านต้องดูว่าท่านอาศัยอำนาจอะไรไปเก็บเงินจากประชาชน นะคะถูกต้องไหมเพราะว่าถ้าท่านเก็บมาโดยไม่ชอบไม่สามารถอธิบายได้เนี่ยเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหากลับมาหาตัวท่านอีกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาทำงานเนี่ยเราก็อาจจะต้องศึกษาในงานในหน้าที่ของเราก่อนไม่ใช่ทำ บางทีเนี่ยเราบอกว่าเราทำตามที่พี่ๆเขาบอกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ามีโอกาสเนี่ยนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยไปดูด้วยว่าในหน้าที่ของท่านเนี่ยแทนที่จะทำงานตามที่เขาบอกมาเนี่ยเราทำด้วยการใช้ระเบียบกฎเกณฑ์อะไร มาเป็นตัวในการดำเนินงานของเรานะคะ อันนี้มันก็จะมีระเบียบเกี่ยวกับเรื่องการรับเงินและนำเงินส่งคลังบอกว่าถ้าท่านได้รับเงินมาท่านต้องทำอย่างไรท่านต้องนำส่งภายในกี่วันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ส่งแล้วส่งไปที่ไหน ในรูปเนี้ยมันส่งเข้าบัญชีที่1เพราะว่าในท่อนนี้มันเป็นของภาพที่มาสุดท้ายแต่ของท่านเนี่ยถ้าระเบียบเนี่ยจะบอกให้ท่านนำส่งเงินที่ธนาคารกรุงไทยถูกไหมคะแล้ววิธีการนำส่งเขาก็จะมีอีกว่าไม่ใช่อยู่ดีท่านถือเงินไปส่งเฉยๆไปใช้เปอินของธนาคารกรุงไทยได้ไหม ไม่ได้ มันมีเปอินเฉพาะด้วยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่มีหน้าที่นำส่งเนี่ยท่านนำส่งรายได้ก็ต้องรู้ด้วยว่าวิธีกระบวนการนำส่งเนี่ย ต้องใช้อะไรบ้างใช้อย่างไรเป็นเฉพาะถามว่าคุณอยู่จังหวัดหนึ่งไปใช้เปอินอีกจังหวัดหนึ่งได้ไหม ได้ถ้าอยากให้ข้อมูลเป็นของจังหวัดนั้น ถูกไหมคะเพราะว่าจริงๆเราส่งได้ทุกที่แหละ แต่ถ้าเราใช้เปอินของอีกจังหวัดหนึ่งคือจะมีของท่านเนี่ยมีหน่วยงานอยู่หลายจังหวัดถูกไหมคะ ถ้าอย่างเงี้ยสมมติว่าเราเดินทางเราต้องไปเดินทางธุระอีกจังหวัดหนึ่งแล้วบอกต้องส่งเงินกรุงไทยมีอยู่ทุกจังหวัดอยู่แล้วไปขอเปอินอีกจังหวัดหนึ่งเวลาท่านส่งไปมันจะกลายเป็นรายได้ของจังหวัดนั้นไปข้อมูลเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกต้อง อันนี้ท่านก็ต้องระวังนิดหนึ่ง การเบิกจ่ายเงินจากคลังนะคะก็เหมือนกันนะคะก็จะมีวิชาที่ว่าด้วยระเบียบเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายแต่อันนี้แค่ว่าอาจจะมาเกริ่นนำให้ท่านฟังนิดนึงว่า ตัวพรบวิธีการงบประมาณเนี่ยนะคะเขาก็จะบอกว่าแต่ละปีเนี่ยจะจัดสรรให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยมีงบอะไรบ้าง ถูกไหมคะข้อมูลต้นปีเนี่ยขึ้นมาเนี่ยสำนักงบประมาณก็จะส่งข้อมูลมาให้ทางกรมบัญชีกลางเพื่อเอาลงในระบบ GFMIS ถูกไหมคะแล้วมันก็จะต้องมีรหัสงบประมาณที่ต้องใช้เพราะฉะนั้นในแง่ของผู้ที่ต้องดำเนินการในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินจากคลังเนี่ยก็คือว่าท่านเบิกจ่ายสมมุติว่ากรมท่านมีหลายถ้าท่านมีหลายแผนงานการใช้รหัสเพราะว่าการทำงานในระบบเนี่ยมันเป็นเรื่องของรหัส ท่านควรจะต้องตรวจทานรหัสให้ดีให้ถูกต้องเพราะว่าถ้าท่านคีย์ผิดรหัสไปผิดแผนงานไปถามว่าถ้าตอนต้นปียังมีเงินอยู่มันผ่านไหม ผ่านไม่มีใครท้วงเลยท่านจะมาบางทีท่านจะมารู้ว่าเงินไม่พอท่านไม่ตรวจสอบเนี่ยท่านมารู้ตอนปลายปีแล้วว่าทำไมแผนงานนี้เงินควรจะมีอยู่ แต่ทำไมมันไม่มีเพราะว่าท่านอาจจะเบิกผิดใช้รหัสผิดตั้งแต่ต้นปีเพราะฉะนั้นการทำงานในระบบเนี่ยท่านอาจจะต้องใช้ความระมัดระวัง ให้ด้วยเพราะไม่งั้นมันอาจจะผิดแผนงานอาจจะผิดงบ อะไรลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีกฎหมายระเบียบบอกว่า อันไหนท่านจ่ายได้จ่ายไม่ได้อัตราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เดี๋ยวทาง ด้านระเบียบกฎหมายเนี่ยก็อาจจะมาพูดให้ท่านฟัง นะคะ ของเงินนอกงบประมาณก็เหมือนกันถ้าท่านมีเงินนอกงบประมาณเนี่ยเรื่องแนวทางการเบิกจ่ายเงินจากคลังเนี่ยก็จะใช้ลักษณะ เดียวกันโดยอนุโลมถ้าท่านไม่ได้กำหนดระเบียบไว้ต่างหากเป็นการเฉพาะนะคะ การเก็บรักษาเงินอันนี้กรณี ในตัวกฎหมายระเบียบเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าเงินที่ท่านได้รับมาเนี่ยท่านจะเก็บไว้ได้กี่วัน นะคะการปฏิบัติงานหลายๆอย่างที่บางทีสตง.ท้วงหรือว่าท่านโดนตรวจสอบเนี่ยเป็นเพราะว่าท่านไม่ทำตามระเบียบหลายๆคนที่เจอปัญหานะคะแล้วเราเข้าไปดูในรายละเอียดเนี่ยเป็นเพราะว่าระเบียบบอกว่าให้เก็บไว้ได้เท่านี้คุณต้องส่งบางทีก็ไม่เก็บไว้ตามระยะเวลา การที่เรียนให้ท่านทราบว่าท่านควรจะรู้เรื่องระเบียบกฎเกณฑ์เนี่ยเป็นเพราะอะไรระเบียบกฎเกณฑ์เนี่ยเหมือนเกราะป้องกันตัวเราถ้าเราคิดว่าเราทำตามระเบียบกฎเกณฑ์แล้วเนี่ยไม่ว่าใครเข้ามาตรวจสอบเนี่ยเราก็จะไม่ผิดหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าในแง่ของการตรวจสอบของสตง.หรืออะไรเนี่ยเขาก็ต้องตรวจสอบตามระเบียบ ถ้าบอกว่าเราเก็บเงินไว้ได้2วัน แล้วเราเก็บไว้2วันจริงแล้วก็ส่งแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ไม่สามารถมาหาข้อผิดพลาดจากเราได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเก็บรักษาเงินอันเนี้ยคนที่มีหน้าที่รับเงินก็ต้องดูด้วยว่าเงินอันไหนคุณเก็บไว้ได้หรือไม่ได้แล้วเวลานำส่งก็ต้องนำส่งให้ถูกบัญชี ด้วยนะคะว่าเขากำหนดให้เงินอะไรส่งบัญชีไหน นะคะ หรือในกรณีรายจ่ายเงินงบประมาณเวลาท่านจ่าย ท่านเบิกมาแล้ว ถ้าไม่มีผู้มีสิทธิ์มารับท่านเก็บไว้ได้กี่วัน ถ้าไม่มีผู้มารับเกินกำหนดไว้ไม่เกิน15วันทำการใช่ไหมคะ ท่านก็ต้องรวบรวมข้อมูลแล้วเอาเงินนั้นส่งคืน นะคะ หรือเรื่องจัดซื้อจัดจ้างปัจจุบันเนี่ยจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยก็ทำอยู่ในระบบ TFMIS เหมือนกันระบบ EGP นะคะ ตอนนี้ปีนี้เนี่ยทางกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาจะเริ่มเข้าสู่ระยะที่3แต่ระยะที่3เนี่ยที่เริ่มใช้เนี่ยคือเริ่มใช้วันที่1พฤศจิกายนเนี่ยจะใช้กับหน่วยงานนำร่องก็คือ9หน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลังกับ โรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข นะคะที่ระยะที่3เนี่ยที่เขาเอามาใช้เนี่ยคือระบบ e-bidding กับ e-market นะคะ e-market เนี่ยเขาก็จะใช้ลักษณะเป็นว่า กรณีที่เป็นสินค้าที่มีอยู่หลากหลายมีผู้แข่งขันหลายรายอะไรอย่างเราซื้อวัสดุเรื่องกระดาษหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะให้มีคนมาเสนอราคาแล้วเราสามารถเข้าไปดูเปรียบเทียบราคาได้เลยว่าที่ไหนถูกกว่าแล้วเราก็เลือก จากระบบนี้ส่วน e-bidding เนี่ยที่เขาจะใช้เนี่ยนะคะก็คือว่ากรณีที่เป็น มีผู้เสนอราคาน้อยรายแล้วมันเป็นลักษณะเฉพาะ ใช่ไหมคะอันนี้ก็อาจจะนั่นบอกไปแล้วให้คนเข้ามาเสนอราคา ระยะที่3เนี่ยเข้าใจว่าทาง กรมบัญชีกลางเนี่ยคงใช้หน่วยงานนำร่องและประเมินผลก่อนแล้วถึงจะขยายผลออกไปหน่วยงานต่างๆนะคะ แล้วปัจจุบันนี้ที่ใช้ระบบ EGP เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการทำสัญญาหรือพัสดุเนี่ยถ้าส่วนราชการเนี่ยไม่เข้ามาคีย์ข้อมูลในระบบเนี่ยก็จะไม่สามารถเบิกเงินได้ เพราะปัจจุบันเนี่ยเขาจะพยายามไปลิงก์ระบบ ให้ระบบมันต่อเชื่อมกันหมดนะคะยกเว้นช่วงที่เรามี เหตุการณ์วิกฤตจริงๆเมื่อตอนเกิด ที่มีการชุมนุม อันนั้นนะคะอันนั้นไม่ได้เตรียมการล่วงหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องหยุดระบบ EGP ไปพักหนึ่งแล้วก็ให้ไปทำมือเพราะไม่งั้นไม่สามารถจะเบิกได้แต่ตอนหลังๆเนี่ยอันเนี้ยทางกรมบัญชีกลางเนี่ยเห็นเป็นความเสี่ยงอันนึงแล้วเนี่ยนะคะเขาก็พยายามดูแลเพื่อจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีก นะคะ นอกจากการรับเงินการจ่ายเงินนะคะงบประมาณรับเงินจ่ายเงินพัสดุของท่านสุดท้ายเนี่ยก็คือบัญชี นะคะมันก็อยู่ในระบบ GF ด้วยเหมือนกันปัจจุบันนี้ ถ้าท่านคีย์ข้อมูลเดบิตเครดิตไป ให้ท่านคีย์ไปยังไงเครื่องก็บันทึก ถ้าท่านไม่ตรวจสอบเนี่ยท่านไม่รู้หรอกนะคะว่ามันผิดไม่ผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าท่านไม่อยากทำงานมากตอนปลายปีหรือตอนปิดงวดเนี่ยนะคะอันนี้ความระมัดระวังเนี่ยท่านก็ควรจะ เอาข้อมูลออกมาดูแล้วตรวจสอบให้มันเป็นระยะระยะนะคะ อันนี้ท่านจะได้รู้ว่าท่านทำบัญชีถูกหรือไม่ นะคะไม่งั้นท่านจะมีปัญหาว่าต้องไปแก้ไขบัญชีตอนที่เขาปิดงวด นะคะไปปรับปรุงบัญชี การทำระบบ GFMIS เนี่ยนะคะข้อมูลบัญชีเนี่ยเราจะได้มาจากส่วนราชการ เดิมก่อนที่จะขึ้นระบบ GF เนี่ย ข้อมูลบัญชีเนี่ยส่วนราชการทำก็อยู่กับส่วนราชการเราเรียกว่าบัญชีชุดส่วนราชการ กระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางทำเราก็จะเรียกบัญชีชุดหนึ่งเราเรียกบัญชีชุดใหญ่ เป็นบัญชีของภาครัฐ การทำบัญชีแผ่นดินเพื่อไปให้สตง.ตรวจสอบเนี่ยกรมบัญชีกลางใช้จากชุดใหญ่ชุดของกรมบัญชีกลางไปตรวจสอบ ซึ่งเราไม่ได้เอามาเช็คกับส่วนราชการเพราะฉะนั้นข้อมูลอาจจะไม่ตรงกัน แต่พอขึ้นระบบ GFMIS เนี่ยเขาบอกว่าข้อมูลเนี่ยต้องมาจากชุดเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยกรมบัญชีกลางเนี่ยก็ต้องดึงข้อมูลบัญชี ในระบบ GF ของทุกส่วนราชการเนี่ยขึ้นมาประมวลผล มาทำเป็นบัญชีแผ่นดิน นะคะการที่กรมบัญชีกลางเขามีหลายๆงวดให้ท่านตรวจสอบว่าเขาถ้าเขาไปตรวจสิ้นปีทีเดียวเนี่ยแล้วมันเกิดผิดพลาดแก้ปัญหาเนี่ยแก้ยากเขาก็เลยทำเป็นงวดๆให้ท่านปิดงวดแล้วก็ตรวจสอบเพื่อว่ามันจะได้ถูกต้องนะแล้วก็ดึงขึ้นมารวม นะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลมันจะมาจากไหนมันก็จะมาจากส่วนราชการที่ต้องบันทึกข้อมูลเข้ามาในระดับกรม ใช่ไหมคะกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังก็ดึงขึ้นมา ซึ่งนอกจากของส่วนราชการระดับกรมแล้วเนี่ยนะคะกรมบัญชีกลางเนี่ย ยังมีแนวคิดที่ว่าจะไปเอาข้อมูลของ ไม่ใช่กรมบัญชีกลางมีแนวคิด คือสภาต้องบอกว่าภายนอกมาบอกว่าบัญชีแผ่นดินเนี่ยควรจะมีของข้อมูลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะเพราะว่า เราเงินงบประมาณเนี่ยมีการโอนเงินไปให้ท้องถิ่น เพราะฉะนั้นเพื่อให้รู้บัญชีแผ่นดินจริงๆของทั้งประเทศ นะคะก็ควรจะเอามารวมให้หมดคือหน่วยงานลักษณะพิเศษต่างๆองค์กรมหาชนอะไรหรือภายนอกเข้ามากับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยเพื่อทำเป็นบัญชีแผ่นดิน นะคะไปเสนอสภา นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างที่กรมบัญชีกลางเนี่ยกำลังขยายผลไปขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ของระดับของส่วนราชการเนี่ยคือได้แล้วค่ะระบบ GFMIS นะคะเขาก็เริ่มทำของ หน่วยงานลักษณะพิเศษว่าเนื่องจากหน่วยงานลักษณะพิเศษเนี่ยเขาเบิกเงินจากกรมบัญชีกลางไปเบิกไปเป็นก้อนแล้วเขาก็จบเพราะฉะนั้นข้อมูลบัญชีก็จะไม่มีเหมือนของส่วนราชการที่ทุกครั้งที่ตั้งเบิกแล้วก็จะมีข้อมูลบัญชีเข้ามา เขาก็จะไปเอาข้อมูลของหน่วยงานลักษณะพิเศษที่ทำบัญชีเนี่ยนะคะเอาเข้ามารวม อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลกับบัญชีแผ่นดิน นี้ระบบ GFMIS ก็จะ คงไม่ลงรายละเอียดแล้วนะคะก็คือป่านนี้ทุกท่านรู้จักระบบนี้หมดแล้วประกอบด้วยระบบงบประมาณใช่ไหมคะจัดซื้อจัดจ้าง ระบบการเงินและบัญชีระบบต้นทุน เนี่ยเข้าใจว่าไม่ได้ใช้กับระบบ ทรัพยากรบุคคลคือในระบบ GF เนี่ยมีแต่ไม่ได้มีการนำไปใช้นะคะ ก็จะมีกรมบัญชีกลางก็มาต่อยอดเป็น EGP ใช่ไหมคะมีจ่ายตรงเงินเดือนนะคะมีจ่ายตรงบำนาญนะคะแล้วก็มีเรื่องของ สวัสดิการรักษาพยาบาลนะคะก็จะมาเชื่อมอยู่ในระบบ MIS การตรวจสอบอะค่ะอย่างที่เรียนว่าตอนนี้ค่ะทุกท่านทำงานในระบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจสอบเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าท่านทำงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องหมั่นตรวจสอบข้อมูลในระบบของท่านนะคะทุกขั้นตอน เพราะฉะนั้นถ้าท่านตรวจสอบแล้วเนี่ยข้อมูลของท่านแน่นอนว่ามันจะต้องออกมาถูกต้องท่านก็จะได้ไม่มีปัญหากับ หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นท่านจะต้องพยายามเชื่อมโยงระบบต่างๆและการตรวจสอบเข้าด้วยกัน นะคะ อันนี้ก็จะมีชั่วโมงของตรวจสอบภายใน เข้าใจว่ามีชั่วโมงนี้ด้วยถูกไหมคะก็คงจะมาพูดถึงเรื่องของการตรวจสอบนี้ด้วย นะคะ ก็ จะจบของในระดับส่วนราชการแล้วของระดับส่วนราชการเนี่ยอย่างที่เรียนนะคะก็เหมือนกับภาพใหญ่ ใช่ไหมคะมีงบประมาณการเงินบัญชีพัสดุเหมือนกันเพียงแต่ว่าในแง่ของส่วนราชการเนี่ย ท่านไม่สามารถคิดอะไรเองได้เขาไม่ให้ท่านคิด เขาให้ท่านรับเกณฑ์มาจากหน่วยงานกลาง จริงเนี่ยท่านสั่งได้นะคะคิดแล้วก็เสนอแนะ เป็นข้อมูลเสนอแนะมาให้กับหน่วยงานกลางเพื่อให้หน่วยงานกลางปรับปรุงกฎระเบียบท่านอาจจะเห็นว่ากฎระเบียบบางอย่างที่หน่วยงานออกไปเนี่ยมันตึงเกินไป มันไม่สามารถปฏิบัติได้ ท่านสามารถเสนอแนะมาได้ส่งอะไรมาได้เพื่อให้เขาปรับปรุงกฎระเบียบนั้นเพราะว่าหน่วยงานกลางเนี่ยต้องเรียนว่าปัจจุบันเนี่ยกรมบัญชีกลางเนี่ยก็ได้ รับนโยบายมาว่าให้ปรับปรุงกฎระเบียบต่างๆให้ทันสมัยมากขึ้น ต้องเรียนท่านอย่างนี้ว่าเดิมเนี่ยเนื่องจากว่าบุคลากรทางด้านการเงินบัญชีของส่วนราชการต่างๆเนี่ยนะคะ ต้องเรียนว่าบางท่านอาจจะไม่มีคุณวุฒิตรงตามนักบัญชีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะบางท่านก็เป็นครูมาเป็นพยาบาลมาหรืออะไรอย่างเงี้ยมาทำบัญชี นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยที่เขา ออกคู่มือออกระเบียบหรืออะไรเนี่ยเขาจะบอกทุก step กำกับทุก step เพราะว่าเขาเผื่อให้บุคลากรที่ไม่ได้เรียนมาทางด้านนี้ด้วยแต่ตอนหลังๆของส่วนราชการหลายๆแห่งเนี่ยตัวบุคลากรที่เข้าไปทำงานในส่วนราชการหรือว่าของท่านของทางกรมชลประทานปัจจุบันเนี่ย ก็จะมีวุฒิโดยตรงทางด้านบัญชีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนั้นจริงๆอาจจะไม่ต้องการกฎระเบียบที่เข้มข้นอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นกรมบัญชีกลางปัจจุบันนี้ก็พยายามดูอยู่ก็พยายามผ่อนคลายหลายๆอย่างหรือแม้กระทั่งให้อำนาจอยู่ในดุลพินิจของส่วนราชการเองให้ตัดสินใจได้เองได้เพราะฉะนั้นท่านก็สามารถส่งข่าวส่งสัญญาณหรืออะไรมาก็ได้เหมือนว่าอันนี้อาจจะไม่คล่องตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะทางกรมบัญชีกลางก็ยินดีรับข้อมูลตรงนี้มานะคะ ซึ่งทั้งหมดที่ทางหน่วยงานกลางออกเพื่อให้กับท่านปฏิบัติเนี่ย ก็จะมาเพื่อต้องการอันนี้ค่ะสุดท้ายเนี่ยวินัยทางการคลังความคุ้มค่าแล้วก็ประโยชน์ของประชาชนเหมือนกันก็คือมุ่งตรงนี้ นะคะ แต่อย่างไรก็ตามของท่านเนี่ยนะคะในแง่ของท่านทำงานเนี่ย ท่านก็ไม่ได้ทำคนเดียว ต้องมีคนเข้าไปตรวจสอบท่านอยู่แล้ว ก็จะมีการตรวจสอบจากทั้งภายนอกและภายใน นะคะ ถ้าท่านกำหนดหลักเกณฑ์อะไรของท่านเข้ามาเอง เพื่อมาเสริมจากหลักเกณฑ์ที่หน่วยงานกลางออกไว้หรืออะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมภายในของท่าน เพื่อให้การทำงานของท่านมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นะคะแต่ถ้าเป็นเกณฑ์ออกมาจากภายนอกอย่างสตง.กำหนดมาอย่างนี้นะคะของปปช.กำหนดมาอย่างเงี้ย มันเป็นเกณฑ์มาจากภายนอกมันก็จะเป็นการ มาจากควบคุมภายนอกเข้ามา หาท่านอันนี้ท่านก็ต้องดูให้ดีๆค่ะในเรื่องของการควบคุม ภายใน ซึ่งมันจะมีทั้งเรื่องของการบริหารความเสี่ยงของส่วนราชการปัจจุบันนี้นะคะระบบควบคุมภายในทางด้านการเงินบัญชีของส่วนราชการแล้วก็การตรวจสอบภายในของส่วนราชการ อันนี้ปัจจุบันเนี่ยมันมีเยอะมากแล้วมันก็คล้ายๆกัน นะคะซึ่งบางครั้งเนี่ย อาจจะมองว่าเป็นการเพิ่มงานของส่วนราชการแต่ถ้าท่านทำได้เนี่ยมันก็เป็นการป้องกันตัวเองถ้าท่านทำได้ตามหลักเกณฑ์นะคะคือเขาออกมาส่วนหนึ่งเนี่ย เพื่อให้การทำงานโปร่งใสแล้วจริงๆมันจะเป็นเกณฑ์ป้องกันตัวเราทำให้เรามี มีหลักในการทำงานมีการป้องกันตัวเองด้วยถ้าเราทำได้ นะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ป้องกันตัวเองเวลาเกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ยมีการตรวจสอบ อยู่แน่ๆถ้ามันมีเรื่องของทางการเงินเนี่ยมันจะต้องมีคนรับผิดชอบอยู่แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความผิดพลาดขึ้นมานะคะ ก็คงจะจบตรงนี้แล้วค่ะว่า ทั้งหมดเนี่ยนะคะมันก็จะเกี่ยวโยงกันกรอบกฎหมายระเบียบการคลังออกมาเนี่ยนะคะกรอบกำกับดูแลควบคุมตนเองหรือเอกสารหลักฐานทางการเงินบัญชีอันนี้นะคะ ท่านก็ต้องดูแลควบคุม ไม่ทราบว่า ก็ พยายามให้อยู่ภายในเวลานะคะไม่ทราบว่าท่านใดมีข้อสงสัย